คือวันนี้นะคะเรามาเที่ยวผามออีแดงนะคะ เรามาดูหมอกกันนะคะ มาดูทะเลหมอกแต่ว่าคือฝนมันตกอะค่ะ มันก็เลยแบบ ไม่เห็นทะเลหมอกเลยนะคะ มันก็จะเห็นเป็นขาวไปหมดเลยค่ะ มันจะไม่เห็นหมอกที่เป็นก้อนๆนะคะ มันจะเห็นแต่หมอกฝนนะคะ
คนเดียว
นะครับโอ้งามบ่
มองไม่เห็นเลยเลย
ผมก็จะถ่ายตัวเอง
นี่ถ่ายตรงนี้
คนถ่ายไม่กิ๊กกว่าคนนั้นอีก อ๋อมันติดตมอยู่ไหนวะ
ก้างปีกเบิ้งโดดลงไป โดดลงโดดลงนี่โดดลงนี่ โดดลงนี่นะไป
โอ้ มองเห็นข้างล่างแล้ว ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไปเอา จุดชมวิวที่สูงที่สุดนะคะ เรามองไม่เห็นวิวด้านล่างเลยนะคะ
ยิ้มให้แล้วอ่ะโอ้ยใจละลายใจจะตัดตุ่มแล้ว ดูอู้ยิ้มครั้งหนึ่งฟันออกสีฟ้าเลย เราต้องเอาเป็นมานี่มาปลูกกันตรงไหน
นี่เอาลงนี่แล้วหันหน้าไปด้านนั้น
นี่เรามองเยอะนี่
บอนี่ กลางนี่หันหน้าเดียว
เสื้อต้องเปียกแน่เลยแกขึ้นรถอ่ะ
เหม็นอะ
มาเข้าด้วยกันเก้า ลมมันพัดต้นไม้ เฮ้ยมองไม่เห็นข้างล่างเลยอ่ะ
นี่ไงป้าย คนที่ออกกำลังกาย หอมไหม
ใครเรียกป้า เขาทำทางให้คนเดินยาวเลยว่ะ ตอนนี้เราจะกำลังจะเดินไปที่จุด ชมวิวที่อยู่ ลึกที่สุดนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ ที่มันจะมีป้าย หินที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ
เอานี้ก็เอาโอ้ยสวยเลย ได้
โอ้ เรามองไม่เห็นอะไรเลย น่ากลัว
เอาไป
เดี๋ยวขี้เกียจลง
ยังไงอีก
จะนั่งก็ไม่ได้ ยืนข้างล่างก่อนแล้วกัน ข้างบนได้ละ จะได้เห็นไหม
ผามออีแดงและผามออีแดง
บางเหรอ
ผามออีแดง อำเภอกันทรลักษ์
บังอยู่แล้วล่ะ
จังหวัดศรีสะเกษสุดเขตแดนเขมร
ต้องลงมาข้างล่างถ้าจะยืน แดงหายอ่ะ
เอาหมอออกไหมแก มันบังหน้าไหม
ไม่บัง
เนื่องจากฝนตกทั้งคืน ทะเลหมอกไม่มาแต่มีแต่หมอกขาวโพลน
เกือบแล้วเนี่ย เกือบแล้วเนี่ย
อะไรยังไง
ว่าอะไรเร็วๆเดี๋ยวถ่ายกลุ่มด้วย หนึ่งสอง
เดี๋ยวทีหลัง
หนึ่งสองสาม
ถือไว้รอหน่อยให้มันครบ10 นาที
ได้ยัง
ได้ละ อ่ะพี่ขึ้น
ปีนขึ้น
เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพหมู่ อ่ะหนึ่งสอง จ๊ะเอ๋ โอเคอ่ะไปขึ้น
ไปเขารอคิวไปไป
ฝากเขาถ่ายสิ อ่ะมา
เอาเร็วๆพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบไป
ไม่เห็นลงแบบ
พี่เจี๊ยบไปสิ โอเค
เอาเสร็จแล้วดิฝากมาถ่ายให้หน่อยดิ
ขอบคุณค่ะ
ไป
วันนรงค์ข้างในนู้นเป็นไรอ่ะ
ไป พระวิหาร
อ้าวแล้วมีอีกเหรอ
มา
อุ้ยสวยเลยเขาเพศสวยไหมวะสวยกว่าฉันถ่าย เขากดแสงด้วยฉันไม่ได้กด
ไหนขอดูหน่อย
เออ เออ นี่เขาถ่ายสวยมาก
เขาถ่ายสวย
นี่
อ๋อ
ไป
เขาทำเป็นเนาะ ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
นี่เขากดกดเลยนะ นกขาเปียกแค่ไหน
เพื่อที่เราจะไปส่องกล้องดูเขาพระวิหารนะคะ
เจ้าเห็นอย่างเจ้าไล่หรือถ่ายวิดีโอ อ๋อบอก
เราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบน
ฝากช่องวันทอม Channel เลยนะครับ
ฝากช่องวันนะทอม Channel ด้วยนะคะ ช่องที่มีแต่คนบ้า ยูทูบเบอร์ก็เป็นผีบ้า
นี่เด็ก
นี่ค่ะเจ้าของยูทูบเบอร์ที่เป็นผีบ้านะคะ บ่าวพ่อปัวพี่น้องเอ้ย ไม่เหมือนช่องป้าอินอินบินทะลุบ้าน ครบ 100%
สุดแล้วนะนี่
อันนี้คือสุดแล้วนะคะ เราขึ้นมาสุดแล้วนะคะ
นี่นะไปส่องกล้องอยู่ตรงนั้น
อ๋อ มันต้องต่อคิวใช่ไหม
อันนี้ก็ไปดูภาพสลักนูนต่ำแต่ไม่ต้องไปหรอกมันลื่น
หรอ ภาพสลักนูนต่ำนี่คืออยู่ที่ไหนคะ
แล้วลงไปทางนั้นก็จะเป็นแบบนี้
ต้องเดินลงไปข้างล่างเหรอคะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ เดินลงไปในนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ แต่มันลื่นเนาะ เราไม่ลง เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวป้าอินอินพามาเที่ยวใหม่นะคะ สกู๊ปคู่นี่คืออะไรอะคะ
จะถูกหรือเปล่า ไม่รู้
เออ สกู๊ปคู่ <laughs> เนื่องจากสายตาไม่ดี
เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ
ไปส่องกล้องเขาพระวิหารตรงนั้นรอสองคนนั้นก่อนบอก
เออ อ๋อเนี่ยเหรอคะที่เขากำลังลงเนี่ยเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวนะขอไปส่องดูบันไดหน่อยนะทำไมมันดูชันๆอ่ะ เราต้องเดินลงไปข้างล่างอีก มันก็น่าลงไปมากเลยนะ แต่เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าค่อยมา รอบที่มันมีนี่
เดี๋ยวมันเมินเดี๋ยวตกเหวแล้วเลยนะ
ธงเสาธงชาติประวัติศาสตร์ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นได้อัญเชิญมาจากผาเป้ยตา ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทพระวิหาร โดยไม่ลดธง ลงจากยอดเสามายังบริเวณสถูปคู่ ต่อมาได้ย้ายมายังผามออีแดง กระทั่งปัจจุบันเมื่อ 16 กรกฎาคม 2505 หลังศาลโลกของกรุงเฮกเหรอ
เออ
มีคำพิพากษาให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของประเทศกัมพูชาเมื่อ 15 มิถุนายน 2505 และเมื่อ 12 ธันวาคม 2559 พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้ร่วมกันสร้างเสาธงชาติที่ทำจากวัสดุสแตนเลสแทนต้นเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ภาระอะไรนะ
มหิตลาธิเบศร
ตราธิเบศรรามาธิบดี
รามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช
จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตรและมีการแกะสลักพระราชกรณียกิจไว้ที่ธงชาติ
เดอะ
The Historical National Flagstaff of Field Marshal Sarit ชาริตโอเค รอบหน้าเดี๋ยวมาอ่านต่อนะคะ
อันนั้นมันส่องเขาพระวิหารแต่ว่ามันคงไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราจะต้องไปส่องกล้อง อ๋อหมอกใช่ไหมมันก็จะไม่เห็นเนาะที่เขาไปต่อคิวกันสองใช่ไหม
เออมันเป็นอย่างเงี้ย เออนั่นแหละเวลาอยากลองส่องก็ไปส่องดูเผื่อมันเห็น
เออลองส่องดีกว่า
เอาเซลฟี่ตรงนี้ที่หลัง
มาวันนรงค์
ไปส่องก่อนบอก คนหลายแล้วเด้
มาลองเซลฟี่มา
ข้างล่างนี่มันคือบ้านเขาเหรอวันนรงค์
ไม่มีบ้านหรอกเป็น
ป่า
เป็นป่าเหรอ
ป่าเป็น
อยู่
แล้วแกบอกว่าประเทศกัมพูชาอยู่ทางไหน
ป่า ก็นี่คือประเทศเขาไง
นี่ไงก็ชายแดนคืออยู่ตรงนี้เลยตะเข็บ
อ๋อ
อืม
นี้ก็ไม่ออก
แล้วถ้าหมู่บ้านเขาจริงๆนี่ต้องข้ามไปอีกใช่ไหม
เออยายกาวแล้วก็หู
ดูใน Google
ไม่มันต่ำจังเลยอะเนาะ
ก็
ก็
เออวะ
ต่ำแต่ไปทางนู้นเดี๋ยว
เขมรต่ำเข้าใจ
แล้วเขาขึ้นมาหาเราได้ไงวะ
มันก็สูง
ก็เขามาเอากัมพูชาไปได้ไงโอ้พระวิหาร
โอเคนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันนะคะ